ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นเราคนเดิมนะคะ ก็อาจจะเสียงไม่ดีเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่ถ่ายก่อนนะคะนี่ ที่เดิมนะคะนี่ที่เดิมเลย ก็อาจจะเสียงไม่ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครนะคะ ที่ก็สำหรับวันนี้ใครนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมไปติดตามให้ตรงนี้ด้วยนะคะ กดติดตามทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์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 ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปใหม่ๆสำเร็จโดยสมบูรณ์แบบเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง วันนี้เราก็มีทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งก็จะคือช่องดิวก็จะเป็นช่องดิวปาเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่ก็จะเป็นช่อง dewey ปาร์ตี้ แล้วก็จะมีช่อง dewey อีเตอร์ แล้วก็ช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่อง my dewey เนี่ยแหละค่ะ ก็ก็จะต้องแบบ ก็จะต้องสามารถไปดูกันได้นะคะ สนุกอย่างอย่างแน่นอนแบบทำให้ทุกคนเพลิดเพลินกับทั้งสามช่องอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ